กูรูเลขเด็ดสวัสดีค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะคลิปนี้เป็นแนวทางของหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจพิเศษปกติและ VIP แนวทางหวยฮานอยวันนี้จะมีเลขเด็ดอะไรเชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางความน่าจะเป็นของตัวเลขโดยเก็บจากสถิติและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการชมทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบและทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่านเจอกันเป็นประจำทุกวันกับช่องกูรูเลขเด็ดนะคะ วันนี้จะมาวิเคราะห์แนวทางของหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 7 มกราคม 2568 ก่อนอื่นเรามาดูผลหวยของงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วแอดให้เด่น 3 และรอง 4 นะคะ งวดที่แล้วเด่น 3 ที่แอดให้ไป อันนี้ก็เข้าหน่อยเฉพาะกิจ 2 ตัวบน 37 นะคะ แล้วก็ยังเข้าหน่อย VIP 3 ตัวบน 302 นะคะ สรุปเด่น 3 ที่แอดให้ไปงวดก่อนเข้าทั้งหมด 2 หน่อยนะคะ เรามาดูในส่วนของเลขรองกันบ้างนะ งวดที่แล้วแอดให้ รอง 4 งวดนี้หลุดนะคะ ไม่เข้าเลยนะคะ ในส่วนของเลขรอง 4 ที่แอดให้ไปเมื่องวดที่แล้วนะคะ แต่ยังไงแอดก็ขอแสดงความยินดีกับ FC ที่เป็นสายรูดหรือสายวิ่งด้วยนะคะ ในส่วนของเลขเด่น 3 ที่แอดให้เป็นแนวทางเมื่องวดที่แล้วเนาะ เรามาดูในส่วนของกลุ่มเลขเจาะกันบ้างนะคะ ตัวเจาะงวดที่แล้วที่แอดให้งวดที่แล้วก็หลุดนะคะ ในส่วนของกลุ่มเลข3ตัวก็หลุดนะ แต่ยังไง แอดก็ขอแสดงความยินดีกับ FC ทุกท่านที่ถูกรางวัลด้วยนะคะ แต่ถ้า FC ท่านใดไม่ถูกรางวัลในงวดที่แล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะหวยฮานอยมีให้ลุ้นทุกวันนะคะ การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะคะ ตัวเลขที่แอดให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้ายังไง FC ท่านใดคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ และที่สำคัญฝากดูคลิป ดูโฆษณาให้แอดด้วยนะ เพื่อเป็นการส่งกำลังใจให้กันและกันนะคะ FC ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ถ้ายังไงรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เรามาลุ้นกันใหม่ค่ะสำหรับแนวทางของหวยฮานอยงวดนี้นะคะ ว่าจะมีแนวทางเป็นอย่างไร เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะแนวทางหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจ พิเศษ ปกติ และ VIP งวดประจำวันที่ 7 มกราคม 2568 เลขเด่นวันนี้ เด่น 4 รอง 7 ตัวเจาะ 2 3 3 4 4 4 4 5 4 7 6 3 6 7 7 0 7 1 และ 7 8 ชุด 3 ตัว 5 3 4 5 7 8 3 4 7 และ 7 7 1 เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบตาม ไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ ของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ถ้าชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะ